โอ้ ไอ้ที่อะไรเหรอครับ อ๋อ นี่คือพวกกล้องนะครับนะ นี่คือกล้องหลักนะครับนะ อันนี้คือส่วนของจอกล้องนะครับนะ ว้าว น่าสนใจมากเลยครับ มันใช้งานยังไงล่ะครับ คือขั้นตอนมันก็ซับซ้อนนิดนึงนะครับ คือขั้นแรกเราต้อง อุ๊ย ต้อง เราต้องเอาสายมาใส่นะครับ มาเชื่อมต่อกับตัวจอนะครับนะ แล้วจากนั้นก็เปิด อ่า ตอนแรกจะไม่มีสัญญาณนะครับ เพราะเรายังไม่เปิดกล้อง อ่ะ เรา ถ้าเราเปิดกล้องครับ นี่ครับ เห็นอะไรไหมครับ เปิด นี่มัน มีตัวเราในกล้องด้วย ไม่ใช่ ไอ้ใช่กล้อง อันนี้จอ มีตัวเราในจอด้วย ไม่ก็น่าสนใจมากเลย เห็นไหมล่ะครับ นี่แหละ นี่คือระบบ security นะครับ อ่ะ เราเอากล้องไปที่อื่นนะครับ อ่ะ กล้องก็อยู่ที่อื่นแล้วครับนะ กล้องอยู่ข้างหลังคุณอ่ะ ถ้าเดี๋ยวเราไปนะครับ ไปไม่ถึงเลย โทษทีครับ อ่า สงสัยน่าจะเลยกล้องนะ แมว โอ้ โอ้ เป็นไงบ้างครับ อ้าว โอ้ยนี่อะไรเหรอครับ อ๋อ มันนี่คือเครื่องที่ทำกระทำแบบบางอย่างนะ ใครก็ตามที่โดนลำแสงนี้ อาจจะได้โดนคำสั่งจากในเครื่องนี้นะครับนะ ว้าว น่าสนใจมากเลยครับ ใช่ครับ ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ ใช่ เย้ โอเค เดี๋ยวฉันจะทดสอบให้ดูนะครับนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ อันนี้มันเขียนว่า nothing แปลว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรายิงใส่ นี่นะครับ โอ้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ก็ใช่ไง มันเขียนว่า nothing อ่ะ เดี๋ยวเราจะปรับแป๊บนึงนะ อ่ะ เราปรับให้เขียนว่า fish แปลว่าแข็งนะ อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ช่างมัน อ่ะใช้ อ่า แต่ว่าคงจะแข็งแค่บางส่วนแล้วนะ อ่ะ เปลี่ยน อ่ะ แย่อื้อโอ้ย โอ้ ร้ายแรงจริง ใช่ แล้วเราสามารถปรับระยะได้ด้วย อ่ะ แป๊บนึงนะ เราปรับให้ความเร็วนั้นสิบ แม็กเรียกว่า จะเรียกว่ายังไงดี ชั่วคราวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดีเลย์สิบวิ โอเค เบอร์ เบอร์ โอเค ไปกัน ต่อมานะ คือเฮลิคอปเตอร์จากบริษัทของเมลอนนะ วู้ บริษัทเมลอนเหรอครับ ใช่ เมลอน เอ็น อี อ่ะ ว้าว น่าสนใจครับ อ่า ก็สามารถขึ้นไปขี่ได้เลยนะ น่าอยากลองขึ้นไหมล่ะ ไม่อยากครับ งั้นผมขอขึ้นได้ไหมครับ ได้ คือ บิน ว้าว บินนี่สุดยอดไหมล่ะ อืม ยังไม่สมบูรณ์ครับ เราต้อง ต้องลอยขึ้น แหละ อ่ะ เอาดีๆครับ มันต้อง balance กัน เฮ้ย เบื่อ มันบินไม่ขึ้นครับ อ่า สงสัยน้ำหนักน่าจะเยอะ มั้ง อ่ะบินได้แล้วครับ โอ้ แกทำได้นี่ อ๋อ ตอนแรกแกน่าจะลอยไม่เป็นอะไร แต่ถ้านายทำดีๆนะ เฮลิคอปเตอร์ก็จะลอยขึ้นมาลักษณะอย่างนั้นแหละ แต่มันพังแล้วนั่น ต้องขอปิดเครื่องนะครับ อ่ะ ต่อไป ต่อมานะครับ นี่คือประตูนะครับ สามารถเปิดแบบนี้เข้าไปได้เลยครับ เข้าไปหน่อย เอะ ทำอะไรกันนั่น โอเค เปิดแล้วไปเลยเดี๋ยว เย้ เย่เข้าไปแล้วครับ อู้เบื่อ อะไรล่ะจะติดประตูโอ้ my god อ้าวจะเข้าไปยังไงวะ อ้าว แล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายที่ฉันเนี่ยประดิษฐ์ออกมานะ เนี่ยเอามาประดิษฐ์ข้างนอกนี่แหละ มารวมกัน อ่า เครื่องแรกก็ ไม่มีอะไรมากนอกจากทำให้เราเปิดใช้งาน เราต้องให้หันไอ ไอไฟนั้นหันเข้าหาสิ่งของอะไรก็ได้ที่เราจะหาจะ เล็งนะ เปิดปุ๊บสิ่งของก็จะติดกันทั้งหมด ถ้าเรากดปิดมันก็จะหลุด อันต่อมาก็ ป้ายเฉยไม่มีอะไรมากก็แค่ป้ายไว้ ติดประดับสวยๆมั้งโอเค อันต่อไปก็เป็น วิทยุ ฉันประดิษฐ์มาแต่ว่า กระจอก ต่อไปเวลาไว้จัดเวลาเล่นๆแล้วก็แค่นี้แหละ อ่ะคือมัน ประดิษฐ์ไม่รู้ประดิษฐ์ไปทำไม อันต่อไป อันนี้ไม่รู้ช่างมัน อ้าว ใหญ่ฉันไม่เคยรู้ว่าอันนี้มันใช้งานยังไง แต่ฉันรู้ว่าเนี่ยอันนี้มันโคตร โอ พี มันสามารถฆ่าคนได้ด้วย เฮ้ยปวดเลย เอ้านั่นอยากโดนกองเราจะเสียไหม อ๋อคือกอง โครงการ Revolution ใช่ไหมครับ เออ ใช่ โอ้เอาไปฆ่าได้สบายเลยครับ เอออาจจะเป็นไปได้ งั้นเอาไปเลย อู้ แหละ ไปเอาไปเลย ไปแล้ว โอ้สนุกจังเลย นี่แตงโมอืมอะไรเหรอนายทำอะไรอยู่อ่ะก็กำลังดูหนังอยู่อ่ะ มีอะไรเหรอ หนังเรื่องอะไรครับ อ๋อ ก็หนังเรื่อง ใช่ ดูด้วยได้ไหมครับ ก็ไปหาที่นั่งดิ โอเคครับ เก้าอี้อยู่นี่ขอหน่อยเออ ไรไร อู้ อะ โอ้ขอโทษที โอ้สนุกจริงๆเลยเนาะ ใช่ครับ
You hear a chuckle and you turn back and see the closet doors open wide. You look around the space and see a creepy face. It might be a decoy. Prepare for the horrors, this night will keep repeating over and over and over until you make it to the end. They hide round the corners, you better peel your eyes and keep looking over your shoulder, 'cause you'll never be alone again. Da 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 da.